ก็สวัสดีนะครับ
ไปถ่ายรูปกูกับวัวให้เดี๋ยวนี้ไอ้
วันนี้อยู่กับช่อง
พูดเล่นพูดเล่นครับหยอกหยอกครับ
เจมส์
แจ่มแก๊สซิ่งนะครับวันนี้
พี่แม็กเป็นคนจังหวัด
เรามาเยี่ยมครับฟาร์มเสี่ยเจมนะครับ
บุรีรัมย์
JF Farm นะครับ ก็นี่
นี่เราจะคลิปเดียวนี่
มากับพวกอย่างนี้น่ะ
ถ่ายไป
มาจากพวกอะไรกับอะไรดอก มันโทรหาผมอ่ะ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
พี่แม็กชอบมากระเตียวเสร็จยังครับผมยัง
วันนี้จะมารีวิวอะไรจ๊ะ
ให้กูรีวิวอะไร
รอคิวนะครับผม
วันนี้จะมารีวิวอะไรจ๊ะ
รีวิววัวสวยค่ะ
วัวสวยอ่ะไปรีวิวหน่อย
วัวมึงขึ้นกองดงกองดินไรมัวซั่วน่ะ
เออเอาไปรีวิวให้หน่อยรีวิววัว ก็วันนี้จะมารีวิววัวนะนี่
กูไม่กูร้องไม่เดิน
โดยแนนอะไรอีกแหละ
เออหนู
นี่ไง
เอ้ยจ้าจ้าจ้าอาบไปจ้าเดี๋ยว
ก็เป็นอย่างนี้ไง งี้ก็ไม่ไหวนะ ไป
อาบน้ำยังอาบน้ำยังนี่
ใคร
เสื้อน่ะซักยัง
เสือนะซักในเด้อขึ้นเชื้อราแล้วเพื่อน
มันเป็นลา
กูไม่ซักไม่มีเมียกูอยู่ไงก็ได้
พ
ทำไมี่ล่ะใครทำอะไรกู ใครทำอะไรผมครับผมอยู่คนเดียว ผมไม่มีเมีย อยู่คนเดียวอะทำไมอะ
เอ้ย ชิวอ่ะ
อันนี้โปรโม
ซักไม่ซักก็ได้
ชิว
ทหาเมียใช่ไหม
ไม่เอออยู่คนเดียวอะทำไมอะ
กูก็อยู่คนเดียวชิว
เดี๋ยวกูถีบนะมึงอะเดี๋ยวยก
นี่ไม่มีอะไร
นี่ไง เอ๊ะ
อยู่คนเดียวชิวไง
กูไม่เชื่อแล้วกูไม่เชื่อแล้วไปสวนข้าวโพดได้อะไรบ้าง
ส่วนหัวไหล
อ่ะ
ไปข้าวโพดแล้วอะไปข้าวโพดไปข้าวโพดไปข้าวโพดจะได้ให้ได้มันนี่
ไปสวนข้าวโพดอ่ะ อย่า
เออหนู
ได้เมียไหมได้เมียไหม
มีไหนมั่วซั่ว
ได้เมียไหมได้อยู่โคราชอ่ะไปโคราชได้ไหม
ไม่มี
ได้เมียไหมไปโคราช โกหกครับอันนี้ก็คือโกหก
อยู่คนเดียวเนี่ยชิวดิ
ไปโคราช
ตอนนี้พี่อยู่ไหนอยู่บ้านเสี่ยเจมส์ครับผม เสี่ยเจมส์ฟาร์มซิ่ง
ไป รีวิววัวหน่อยนู่นทำ
เอ้ย
กระโดดวัวมันออกกระโดดวัวมันออก
อย่าว่าดัง
ไปดู
โอ้ย
สวัสดีครับผม
เนี่ย ไปรีวิวหน่อยเร็วอันนี้วัวพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์
ถ่ายรูปคู่กันมาหน่อยเพื่อน
อันนี้
วัวอะไร
เอากล้องมึงถ่ายรูป
พ่อพันธุ์นะครับก็
นี่เอาไอโฟน
ซื้อมาเฮ้ย ซื้อมาเท่าไหร่150,000ใช่ไหม อันนี้ซื้อมา150,000นะครับซื้อมาจากไหน
สารคาม
ซื้อมาจากสารคามนะครับตัวนี้โอ้ตัวใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่มาก
เจม เด็กกูกินข้าวบ้านมึงได้นี่มีข้าวกินบ่
ดู ใหญ่มากครับ
ไอ้แม่กินเขาอยู่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาขอข้าวเขากินแล้วครับนี่ขอข้าวเขากินเท่าทิพย์เลยครับนี่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ไหนกูขอหมดเนี่ย
อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเนี่ยขอข้าวกินแล้ว
ได้หมดถ้าสดชื่น
เนี่ยไม่สดชื่นนะจริงๆแน่นเร็ว
วัวตัวใหญ่มากครับผม
ใหญ่ครับนี่วัวใหญ่
เฮ้ยมาถ่ายรูปให้กูเร็ว
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ
ไอ้เจ๊มาเปลี่ยนให้ถ่ายให้กู
ก็
รับผสมพันธุ์
ด้วยดิ
รับผสมพันธุ์ถึงไหนปะ
เดี๋ยวมา
วัวนี้ก็อยู่ที่ บ้านไหนวะ บ้านชุมพรนะครับอำเภอ บ้านชุมพรพัฒนานะครับตำบล ยายแย้มใช่ไหมเจม
FC เสี่ยเจมครับผม
ตำบลยายแย้มนะครับครับครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับนี่
FC น้องจูนน้องจูนน้องจูน FC
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
น้องจูน
FC ครับสวัสดี FC จุ๊บจุ๊บโอ้น้องจูน
โอ้ เดี๋ยวเขาอยากเห็นแขวไหม
เจม
ดูดมาเยอะครับอย่างนี้แหละ
วะ
ดูดม้าธรรมดา
ดูอารมณ์ดิ
อันนี้วัวเสี่ยเจมนะครับวัวเนี่ยอันนี้ไข่วัวนะครับไข่วัวกับกระดอวัวนะครับนี่เป็นไงล่ะครับนี่โอ้โหสุดจัดนะครับวัวนี้
สายลิ้น
ไปทางนู้น
ก็
วัว
ซื้อมา150,000นะครับ ซื้อมา150,000ก็ผสมพันธุ์มาแล้วก็หลายตัวเมียแล้วเนาะเจม ก็ผสมพันธุ์มาหลายตัวเมียแล้วครับ สุดยอดสุดยอดครับวัวตัวนี้
แปลว่า
วัวก็อยู่ที่บ้านชุมพรพัฒนานะครับ
ไหนรถ
ตำบล
จอดอยู่บ้านครับผม
ยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ วัวของเสียเจมนะครับของ JF Farm นะครับ JF Farm นี่วัวเขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ตอนนี้เขาก็กำลังเซลฟี่ให้วัวนะครับเซลฟี่ให้วัว คนหนึ่งก็ถ่ายนะครับคนหนึ่งถ่าย คนหนึ่งจับวัวนะครับคนหนึ่งก็ถือโทรศัพท์นะครับนี่ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้นะงี้ก็ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ เขาก็ถ่ายวัวอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์วัวนะครับพ่อพันธุ์หลัก
ในบัญชีมีอยู่
พ่อพันธุ์หลักครับใหญ่ครับดูบั้นท้ายใหญ่ๆเลย สุดจัดนะครับสุดยิงวัวเขา ก็
หามันขายมันเองขาย
เจม มึงเอาเงินไหนซื้อวะเอาเงินมาจากไหนซื้อ
กู้
กู้ครับกู้มาซื้อนะครับกู้จากไหนวะ กู้
กู้ครับกู้
ไอ้นี่ก็มึงจะมาเข้ากล้องกูดิกูจะถ่ายวัวแหมวัวราคาแพงกับมึงไหนแม็ก วัวราคา150,000นะมึง อันนี้เป็นวัวเป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์อะไรนะเจม อะไรวะชาโลเล่ครับเป็นชาโลเล่ครับตัวนี้ชาโลเล่มีตัวเดียวครับนอกนั้นเป็นบราหมันหมดใช่ไหมเจม อันนี้ก็เป็นชาโลเล่นะครับชาโลเล่ที่เหลือก็จะเป็นบราหมันครับบราหมันทั้งหมดแล้วก็จะ นี่ก็เป็นชาโลเล่นะครับมีตัวเดียวนะครับตัวเมีย ก็เป็นตัวเมียนะครับเสี่ยเจมก็ซื้อมานะครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ของเขานะ สุดสุดครับพ่อพันธุ์ ซื้อมาก็ 150,000นะครับ150,000ก็โอ้โห ถือว่ารักมากครับ ถือว่าใจรักครับซื้อ150,000เนาะใจรักวัวครับ ก็คือวัวของไอเจมทั้งหมดก็ มูลค่าก็ประมาณ
มึงเนี่ยมึงยืนตรงไอ้แม็กน่ะ
ล้านนะครับ ประมาณล้านเลยครับนี่ วัวเขาทั้งหมดประมาณล้านน่ะก็ตัวมีกูแพงครับวัวเพราะว่า
แห่งงวง
วัวบามันก็ แพงครับแพง เนื้ออร่อยใช่ไหมเจม บามันเนื้ออร่อยเนาะ
สวยงาม
เนื้อนะ
สวยงาม
แล้วเนื้อมันอร่อยไหม เนื้อมันอร่อยไหม
อร่อย
ครับเนื้ออร่อยครับนี่เป็นวัว บามันนะครับบามันแล้วมีวัวกระนอนไหมเจม มีเจมมีวัวกระนอนไหม
มีตัวหนึ่ง
มีวัวกระนอนครับกระนอนภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ
วัวกระโดด
วัวกระโดนครับวัวกระโดน วัวอะไรนะ
วัวนุย
วัวกระนุยไอ้นี่มันชอบกระนุยครับไอ้นี่ชอบกระนุย
ไอ้
ก็ จะมีวัวกระโดนครับก็ตัวหนึ่งครับวัวบ้านเราเนาะจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับ ก็วัวบ้านเราก็จะไม่ค่อยแพงนะครับก็อยู่ที่ 3-4 หมื่นนะครับก็ อย่างว่าแหละครับตัวใหญ่ก็
เจ้าอย่าลง
5-6 หมื่นโอ้ 4-5 หมื่นแค่นี้แหละ
เจ้า
ตัวเล็กก็มัน 3-4 หมื่นนะครับ ก็มันแค่นั้นแหละ แต่ถ้าพวกบามันนะครับบามันเขามันจะเป็นวัวสวยงามนะครับวัวสวยงามแล้วก็ใหญ่นะครับก็ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับราคาก็จะ
อย่าลง ขึ้นไปขึ้น
6-7 หมื่นนะครับ 5-6 หมื่น ก็ประมาณนี้ครับ 5-6 หมื่นนะครับแพงนะครับวัวบามันก็ ที่แพงเพราะว่ามันสวยนะครับพ่อพันธุ์เขาก็แพงนะครับ ก็ ถ้าไม่มีตัวผู้ผสมพันธุ์นะครับเขาก็จะใช้แบบผสมเทียมนะครับผสมเทียมก็คือล้วงตูดนะครับล้วงจากตูดแล้วก็ผสมเทียมนะครับ ถ้าไม่มีพ่อพันธุ์นะครับแต่ว่า เสี่ยเจมเขามีพ่อพันธุ์นะครับคือเขามีพ่อพันธุ์เขาก็ เอาพ่อพันธุ์เขาทับเองนะครับซื้อมา150,000เนาะ ก็ ใครสนใจนะครับ ให้เสี่ยเจมไปเอาวัวไปทับให้นะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับ นี่ หรือว่ามาหาเสี่ยเจมเองเลยก็ได้ครับอยู่ที่ บ้านชุมพรพัฒนานะครับ ตำบลยายแย้มวัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มาติดต่อได้ครับ วัวเสี่ยเจมครับนี่พ่อพันธุ์หลักครับ ว้าว มันเล่นอะไรเนี่ย ฮะ เห็นอย่างงี้สิ ถ้ามันโดนขึ้นมาทำไงอ่ะ แต่ใครรับผิดชอบไหม นี่ไงอันนี้
รอหอยแม่กูตาใส่
เนี่ยอันนี้กวนตีนผมนะจริงๆอันนี้
เอาของกูไปตัดใส่มึง
กวนตีน ฮะ มึงตัดสายได้ไหมล่ะ ใหญ่เท่าของกูไหม
อุ้ย
นี่ไง ไม่เท่าอ่ะไม่เท่าก็อย่าพูด โถ่เอ้ย งี้ก็ไม่ได้นะนี่อันนี้เขานี่มันมาถ่ายรูปนะครับมันมาถ่ายรูปเฉยไม่ได้ทำไมดอกพวกนี้อย่างเงี้ย
โอ้บักแจมซ้ำมึงมีเวียกเนาะ
พวก เนี่ยก็พวกอันนี้มันอย่างนี้แหละ มีแต่พวกบ้าๆบอๆนะครับ ก็จะเป็นสไตล์นี้อันนี้ก็อายุก็24แล้วนะครับก็มีแต่บ้าๆบอๆครับ มีแต่พวกไม่เต็มเนาะอันนี้พวกไม่เต็มนะครับ วันนี้ก็มาทำไมนี่ จะมาซื้อวัว เฮ้ยอย่าเอาอุ้ย
อย่าแกล้งมัน
เนาะอะไรไม่รู้เรื่องโตขนาดนี้แล้วโตจนหมาน้อยเลยตูดไม่ถึงแล้วเฮ้ย
โตแต่ตัว
สมองยังเด็ก <laughs> ก็ มาดูวัวกันต่อนะครับนี่ ก็ เจเจมก็กำลังเอาหญ้ามาให้วัวนะครับนี่ ก็ บ้านเจเจมก็พื้นที่ก็ประมาณ4-5 ไร่นะครับ ก็ใหญ่นะครับพื้นที่เขาก็
ดูมึงอะยิงเลยนะ
โซนนั้นเขาก็จะเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านอันนี้ก็จะเป็นฟางนะครับเอาไว้ให้วัวนะครับ ก็คือ โซนนี้ก็คือ
ไม่เห็น
ธรรมดาก็ที่ให้วัวเดินเล่นนั่นแหละแถวนี้เนาะ เนี่ยแถวนี้อันนั้นก็จะเป็นเห็ดฟางนะโอ้ยเห็ดโรงนะครับเห็ดโรง อันนั้นก็จะเป็นคอกวัวนะครับคอกวัว อันนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งครับบ้านเล็กนะครับบ้านเล็กแล้วก็ ที่จอดรถไถเขานะครับจอดรถไถก็จอดฝั่งนู้นนะครับรถไถก็มีอยู่3คันนะครับก็มีM85 แล้วก็ L50 นะครับแล้วก็ L47 นะครับก็มี3คันนะครับ นี่อันนี้เป็นวัวครับวัวนี่ ใหญ่มาก วัวมีแต่บามันนะครับมีกระโดนก็ตัวหนึ่งนะครับ ก็พ่อพันธุ์หลักนะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ เอาไปทับได้ เจมราคาเท่าไหร่ทับค่าทับ
1,300
1,300นะครับ 1,300
เขตเฉลิมพระเกียรติ 1,300
เขตเฉลิมพระเกียรติ 1,300นะครับนอกเขตอ่ะ
แล้วแต่ระยะทางครับ
ก็นอกเขตก็แล้วแต่ระยะทางนะครับก็
ยัง
นี่
บอ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับพามาดูวัวนะครับวัว ที่ฟาร์ม JF Farm นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับก็ไม่รู้ว่าผมจะพาไปชมอะไรนะครับก็ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวรถเกี่ยวโอ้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 ครับก็ครับ โอ้ หิวครับหิวหิว เฮ้ยไม่ใช่มันหิวแล้วเหรอ แนนอย่าไปใกล้มันสิ แล้วมันแนนเดี๋ยวมันกระโดดขึ้นนะ <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีนะครับ